แต่เมื่อก่อนพุทธกาล พอหลังสงครามแล้วดินฟ้าอากาศแปรปรวนอาหารขาดแคลน ไม่มีองค์กรโลกเลยตายกันอีกอย่างหนัก เป็นระลอกที่สอง <coughs> ระลอกที่สามตามมาอีกคือ ถ้าอ่านในพระไตรปิฎกอาจจะ ไม่ค่อยเข้าใจไปหน่อย ท่านบอกว่ายักษ์มันปล่อยให้อมนุษย์ มาเบียดเบียน ชาวโลกไอ้อมนุษย์ก็คืออะไร ไม่ใช่มนุษย์ แล้วไม่ใช่มนุษย์มันเป็นสัตว์หรือมันเป็นผีสางนางไม้หรือมันเป็นอะไร พระไตรปิฎก ใช้คำว่าอมนุษย์อ๋อ ถ้ามันเป็นผีก็บอกว่าเป็นผี มันบอกเป็นเปรตก็จะบอกว่าเป็นเปรตก็ไอ้นี่มันไม่ใช่ผีมันไม่ใช่เปรตแล้วอะไรอ่ะอ๋อ โรคระบาด ก็เลยใช้คำว่าอมนุษย์ ไอ้โรคระบาดนี้ ไม่แน่ บางครั้งโรคระบาดที่มีในโลกนี้ บางครั้งก็เช่นอหิวามันระบาด ก็อมนุษย์ อ้าว มาลาเรียเคยระบาดอ้าวอมนุษย์ กาฬโรคระบาดอมนุษย์ แม้แต่ โควิดระบาดอมนุษย์อีกเหมือนกัน ก็ก่อนหน้าพุทธกาลก็มีโรคระบาด ก็ เป็นผลพวง ว่ายักษ์มันปล่อยทำไมยักษ์มันปล่อยให้พวกนี้ระบาด แล้วโควิดของเรานี่ยักษ์มันปล่อยหรือเปล่าเนี่ย ยักษ์มันไม่ได้ปล่อยไอ้ตัวโควิดหรอก แต่ว่า พวกนี้มันก็มีกลไกอยู่ว่า พวกยักษ์เนี่ยมันก็อดีตมนุษย์ แล้วยังไง ยักษ์มีหลายพวก ไอ้พวกหนึ่งที่สำคัญ ที่ดูแลอยู่ในพื้นมนุษย์นี่มีอยู่เหมือนกัน มันเป็นยังไง ยักษ์พวกนี้ มีชีวิตอยู่เป็นประเภทที่ก็รอให้มนุษย์กรวดน้ำไปให้เหมือนกัน ถ้ามนุษย์ไม่กรวดน้ำไปให้ มันก็ไม่ดูแล เมื่อมนุษย์มัว โลภจัดกันอยู่ไม่สร้างบุญสร้างกุศล ไม่มีใครกรวดน้ำไม่มีใครทำบุญให้มันก็เลย ไม่ดูแล ไอ้พวกอมนุษย์พวกนี้ก็เลยออกมาอาละวาดคนก็เลยตายไปเยอะ ก็ นี่เป็นเหตุให้ เมื่อมาถึงพุทธกาลเข้าเออ คนตายไปตั้งครึ่งค่อนโลก พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านระลึกชาติไปดูให้ท่านก็ตอบให้เขาไป บอกนี่แหละ ที่คนนั้นตายไป ปุบปับไปจากโลกนะโดย ไม่ทราบเหตุทราบผลกันก็เพราะว่า มันตายกันอย่างหนัก นักจดจารึกประวัติศาสตร์ช่วงนั้น คงจารึกไม่ทันแล้วก็ ดูเหตุการณ์ก็ไม่ค่อยจะออกด้วยมันยังไงกันวะเนี่ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตายไปตั้งเยอะตั้งแยะ ก็ พุทธองค์ก็เลยตอบให้แล้วว่าเออทั้งหมดเนี่ย เกิดเพราะความโลภทั้งสิ้น ไม่ว่า ไม่ว่า ไม่ว่าจะสงครามก็เกิดจากความโลภ